お前はもう死んでいる。何？
โอ้โห
โอ้
รวมช็อต mega kill ของเดอะเป็ด อี พี ที่หนึ่ง ใช่ปะ อ่ะใช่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 
ตายไม่ตายไม่ตาย ดูถึงแบบ ได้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 เฮ้ยเมกาว่ะ
เมกาคิวอ่ะคนดู
mission ทีมอะ mission ทีม mission ทีมนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวนาคอสนาคอสเออยังไงลิเตอร์มาดิก็มาดิครับก็มาดิครับเฮ้ยโอ้โหเพียบเลยว่ะมาทุกตัวเลยว่ะอ้าวเอาแบบนี้เอาแบบนี้เออเออตายเฮ้ยลิเตอร์นะครับ
ผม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 โอ้โห
จึ๊บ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 เฮ้ยเมกาปะเนี่ย โอ้ไม่โดนจบแล้วว่ะผมตายแน่นอนปึ๊บกด slow ยิงเอาแข็งสวยแข็งสวย mega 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 kill
อ่า
โอ้โห งดงามอยู่ เช
เช
ดเออลิเตอร์ถึงกับเชดเลยทีเดียว ก็มาดิครับ
ผมจุก ลับเบอร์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 
ใครก็ได้อะตอนนี้ผมแรงมาก
เอาละอ้าวกระเด็น กดชุบแล้ว
กูไม่ตายอ่ะ
แต่ก็
หมดทีมเลยวะ
เอ้า อะไรวะ
แรงจัดเอ้ยเมกาป่ะเนี่ย ไม่พอ
ไม่ตกใจ
มับ
何？
โอ้โห
โอ้ ตัดเป็นช็อตไฮไลท์ได้เลย
โอ้โห โอ้โห
โอ้บ้ากระโดด
ละลายเลย สุด
โอ้โห
นอนตายกัน นอนตายอยู่ตานี่เต็ม เดี๋ยวมันก็มาข้างหลังพี่ไง
รวยไม่ได้จริงนะเตะรวยไม่ได้จริง
โอ้
โกงมากรวยไม่ได้ตอนนี้มันรวยไม่ได้จริงโอ้ เขาจะเล่นกันว่ะขอหน่อยเถอะขอหน่อยเถอะ โอ้โหเมมีเมกาอย่างเงี้ยเมกาแน่นอนเมกาโอ้โหเอาไปเลยหนึ่งเมกาสุดยอด หนึ่งเมกาว่ะคนดู
มัน
มีดาวไหมมีดาวไหมผมว่าแบบว่า
ว่าร้อยสี่ตัวนี้สงสัยแบบ สงสัยมันจะเออไม่ขนามือว่ะ
ไม่ขนาดมือ
ไม่ขนามือ แรงไป พี่ว่าแรงไปบางทีแรงไป โอ้โหสุดยอดมาก โอ้โหหน้าบ้านพลังค่าค่าหน้าบ้าน เอาอ่ะพี่อยากได้ พี่อยากได้ เฮ้ยเหลือเทนเหลือพี่เทน เอ้ยเมกาปะเนี่ย เมกาเหรอฟังเสียงสิ
พร้อมเฮ้ย mega kill ด้วยปู่อ่ะ
กล้า